อ่ะ เราว่ากันต่อไป ประเด็นใหญ่อยู่เหมือนกันก็คือกรณีขบวนการ6คนที่ตำรวจควบคุมตัวได้หมดแล้ว
ค่ะ
ไปอุ้มจีนเทา ไปเรียกค่าไถ่หรือรีดเอาทรัพย์ได้แหละ ได้เงินโอนไปเกือบ4 ล้าน 3,930,000 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปอุ้มจากคอนโดมิเนียมห้องพักแถวสาทรก็แปลว่าหรูหรา ชายที่เป็นผู้เสียหายเป็นหนุ่มจีนอายุ33 ปีชื่อนายหวัง หลบหนีคดีฉ้อโกงมาจากเมืองจีน และปรากฏว่ามาคบหากับอดีตนางงามชื่อเพชรลดา เพชรลดาเนี่ยเป็นอดีตผู้เข้าประกวดนางงามเวทีใหญ่เวทีหนึ่งเมื่อปี 2020 นี่เอง และปรากฏว่าคบหากันเกือบปีเลิกราไป3 เดือนเธอไปมีแฟน เป็นหนุ่มไทยแล้วกลับมาคบกับชาวจีนเทาคนนี้ กลายเป็นว่ามีการอุ้มไปรีดค่าไถ่หรือรีดเอาทรัพย์ ตำรวจควบคุมตัวทั้งหมด ประเด็นสำคัญที่ต้องบอกกันก็คือเมื่อวาน ตำรวจยังไล่สอบคนที่เหลืออีก5 คน แต่คนที่ได้รับการส่งตัวไปฝากขังเป็นคนแรก นั่นก็คือนายกบ
นายณัฐภัทร
นายณัฐภัทรหรือนายกบ
ค่ะ
คนนี้ ออกมาเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ายอมรับสารไม่ใช่สัมภาษณ์พูดกับสื่อระหว่างถูกนำตัวไปฝากขังทำเอาอึ้งเลยนะ เขาบอกเลย รับสารภาพ เหตุการณ์นี้ ผู้เสียหายคนนี้เป็นคนจีนสีเทา รัฐบาลจีนต้องการตัว คนที่สั่งการให้ข้อมูลก็คือนายสุภพลหรือนายกาย แฟนหนุ่มของเพชรลดาอดีตนางงามใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
และด้วยความที่
อยากจะช่วยเหลือประเทศชาติค่ะ อยากจะช่วยชาติ ร่วมลงมือก่อเหตุด้วยเพราะทำเพื่อชาติ
ฮะ
ผมทราบมาว่าคนจีนที่ผมจะคุมตัวครับ แล้ว เขาทำงานสีเทารัฐบาลต้องการตัวอยู่ครับ
เขาโกหกเรามาแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ได้โกหกครับ
ไม่ได้โกหก
ครับประมาณนั้นครับ
อ๋อเหรอใครที่เป็นคนบอกให้เราช่วย
ผมบอกไม่ได้จริงๆครับ
ทำไมได้ใช่ไหม
เอาเป็นว่าผมบอกได้แค่นี้ครับ
แล้วน้ำเพชรเขาแต่งงานมาทั้งหมดแล้ว เพชรเขาบอก
น้ำเพชรไม่เกี่ยวข้องครับ รับครับแต่ผมไม่ได้รู้ว่ามีปืนครับ
แต่วันนี้เรายืนยันใช่ไหมว่าน้ำเพชรไม่เกี่ยวข้องเลย
ครับยืนยันครับน้ำเพชรไม่เกี่ยวข้อง
ถ้าทำงานนี้จะได้เงินเท่าไหร่ได้เงินเยอะไหม
อันนี้ไม่รู้ครับเรื่องเงินผมยังไม่รู้
เราตั้งใจอยากจะช่วยประเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมไม่สู้ครับ
ยอมรับผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้นถูกต้องไหมพี่กบ
ครับ
อ๋อ
เรื่องเงินทางคนจีนเขาไม่โปร่งใสครับ
อ๋อเรื่องเงินคนจีนเขาไม่โปร่งใส
ผมอยากให้ตรวจสอบ
อ๋ออยากให้ตรวจสอบคนจีนพวกนี้
ใช่ครับ
นั่นแล้วก็ทิ้งท้ายว่าผมทำเพื่อประเทศชาติครับ คำให้การแบบนี้ทำเอาอึ้งกันทั้งประเทศเหมือนกัน
ค่ะ
ท่านผู้ชม ขณะที่บอกว่าเพชรลดาอดีตนางงามเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ประการใด
ค่ะ
คนสั่งการก็คือแฟนหนุ่มของเธอ
ก็คือในกาย
เมื่อวานนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้มีใครมายื่นประกันตัวเข้าเรือนจำไปถูกไหม
ใช่ค่ะ
อีก5ราย รวมทั้งแฟนหนุ่มก็คือนายกาย กับเพชรลดายังอยู่ในความควบคุมยังไม่ไปฝากขังคาดว่าวันนี้ เมื่อวานนี้แยกสอบ4รายดูเหมือนเพชรลดาคนเดียวที่ยังไม่มีการสอบปากคำเพิ่มเติม แต่ประเด็นสำคัญก็คืออะไรน้องไบรท์ ก็ปรากฏว่าเพื่อน มายืนยัน เชื่อ เพชรลดาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยระบุเป็นขั้นเป็นตอนว่า น้ำเพชรหรือเพชรลดาเนี่ย เป็นกำลังหลักของครอบครัว คบกับนายหวังหนุ่มจีนผู้เสียหายตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณ1ปี
คือรู้จักจากการทำงานร่วมกันค่ะ
และ
เพิ่งจะมาเลิกกันเมื่อสิ้นปีที่แล้วปี 65 โดยก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าทำไมเขาเลิก
จากนั้นไม่นาน
จากนั้นนายกายซึ่งบางคนก็เรียกว่านายบอสเนี่ยค่ะมาคบหากับเพชรลดาคือไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วเจอกันเมื่อมกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เพิ่งพบกันเมื่อมกรานี้เอง
ค่ะ
กระทั่งเดือนมีนาที่ผ่านมา
นายหวังกลับมาตามง้อขอคืนดีเพชรลดา
ก็เลยกลับมาคบกันเพิ่งจะ2 สัปดาห์ก่อนจะเกิดเหตุเราลำดับดูปีที่แล้วคบหากับนายหวัง
ค่ะ
พอมกราหลังจากปีที่แล้วเลิกรากันไปก็มาเจอกับนายกาย
ค่ะ
แล้วก็เริ่มรู้จักตั้งแต่มกราคบหากันสั้นๆเท่านั้นเอง และปรากฏว่ายังไงมีนาหวังกลับมาขอคืนดีกลับไปคบกับนายหวัง2 สัปดาห์
แล้วก็มาบอกเลิกในกายไปแล้วนะคะ
นี่อันนี้เพื่อนบอก ช่วงที่เพชรลดาคบกับหนุ่มจีนเทา หนุ่มจีนเทาคนนี้ให้เงินดูแล เพชรลดาอย่างดีเยอะ เพื่อนบอกไม่รู้เท่าไหร่แต่เพชรลดาเธอมีเงินมีทองมีหน้าที่การงานไม่เคยมีปัญหาการเงิน พยายามจะห้ามเพชรลดามาตลอดนะว่าที่ไปคบกับนายกายเนี่ย
คือในกายพฤติกรรมไม่ค่อยดีไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเป็นหลักแหล่งและชอบเล่นการพนันค่ะ
เพื่อนของเพชรลดาเดี๋ยวบอกว่ากายมาเกาะเพชรลดา ขณะก็ยืนยันเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เพชรลดาไม่ได้เป็นคนทำ
แต่ในกายนี่แหละคือคนต้นเรื่องและเป็นคนก่อเหตุทั้งหมด
เพราะอาจจะทำไปข้อที่หนึ่ง
หึงหวง
ข้อที่สอง
ตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องเงินที่ไปเล่นพนันนะคะ
เพราะเพชรลดาเคยเล่าให้เพื่อนฟังเรื่องปัญหาทางการเงิน
ว่าในกายมีปัญหาเรื่องเงิน
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนนี่ก็บอกต่อไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับว่า รถ คันที่เอาไปใช้ก่อเหตุ BMW เนี่ยน้องไบรท์ซึ่งชาวจีนในหวังซื้อให้เพชรลดาเนี่ย
ในกายก็เป็นคนชอบเอาไปขับเป็นปกติอยู่แล้วนะคะรถคันนี้
แล้วคีย์การ์ดที่คนร้ายกลุ่มอุ้มเนี่ยได้ไปยังไงเพื่อนเนี่ยบอกว่า
คาดว่าน่าจะเป็นความประมาทของเพชรลดาที่เธอทิ้งคีย์การ์ดเอาไว้ในรถ
คืนวันเกิดเหตุ 14 เมษายนประมาณ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเพชรลดายังไปเที่ยวสงกรานต์พระราม 9 จนตี 2เพชรลดาโทรมาหาเพื่อนว่าโทรหาในหวังผู้เสียหายแล้วไม่เจอ ติดต่อครั้งสุดท้าย 5 ทุ่มครึ่ง แล้วในหวังบอกแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องมาที่คอนโดเพราะเพื่อนมาหา ก่อนหน้าช่วงบ่าย วันนั้น
ในหวังเนี่ยโทรมาหาเพชรลดาว่าเดี๋ยวจะไปปาร์ตี้ที่รังสิตนะตอนนั้นเธอบอกเธอเริ่มเอะใจเหมือนกันหมายถึงเพชรลดานะคะเอะใจว่าทำไมในหวังถึงไม่กลับห้องทั้งที่ปกติเนี่ยถ้าเพื่อนมาที่ห้องเพชรลดาก็มาอยู่ที่ห้องด้วยได้ตอนแรกก็เลยคิดว่าเอ๊ะพาผู้หญิงอื่นมาที่ห้องหรือเปล่า
โดยสรุปก็คือไม่เชื่อฟังเสียงดู
หนูไม่คิดว่าน้องจะทำแต่หนูคิดว่าฝั่งที่เป็นกิ๊กน้องอะทำหนูไม่รู้เกิดอยู่ด้วยกันแล้วเกิดความหึงหวงหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าน้องเลือกฝั่งคนจีนน้องไม่เคยบอกว่าขอไหมแต่น้องเคยพูดว่า
ทุกอย่างค่าใช้จ่ายก็หมด
เขามีเงินเขาบอกว่าเขามีเงินแต่ว่าเหมือนหลังๆมีปัญหาเรื่องเงินจากการพนัน
เอออะไรเงี้ย
รถยนต์อะช่วงที่น้องอยู่ด้วยกันอะบอสอะชอบใช้รถน้องออกไปขับไปข้างนอกอยู่แล้วเป็นปกติคีย์การ์ดเนี่ย
อ๋อ
คิดว่าน้องคิดว่าน้องเก็บคีย์การ์ดของแฟนอะไว้ในรถถามว่าเขารู้ location ได้ยังไงว่าอยู่ชั้นไหนน้องหนูเวลาอยู่คอนโดตรงนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะให้กิ๊กเนี่ยส่ง Grab มาก็จะแบบก็จะรู้ว่า
อืม
ห้องไหนอะไรเงี้ย
อืม
location อะไรคือหนูไม่อยากเห็นข่าวทุกเพจอะเขียนมั่วๆว่าน้องยอมรับสารภาพแล้วทั้งที่น้องอะยังไม่รู้
บอกว่ายังไงบ้าง อืม
เรื่องตอนเนี้ยน้องอะไม่รู้อะไรเลย ถามว่าน้องหนีไหมน้องไม่ได้หนีน้องก็ช่วยตามเรื่อง
อืม คนที่เป็นหัวหน้าขบวนการจริงๆน่าจะเป็นในบอสหรือไอ้กายนี่แหละถูกต้องไหม
ใช่ค่ะหนูคิดว่าเป็นเขาแต่หนูไม่รู้ว่า
จะเดือดร้อนเรื่องเงิน
เหตุเกิดจากอะไรแต่ฟังแล้วอะน่าจะเกิดจากเรื่องเงินก็อยากให้เขาพูด จากความจริง แบบไม่ใช่โบยความผิด ให้น้องคือในโซเชียลมีแต่รูปน้องเต็มไปหมดอะคือ
อืม
แล้วไหนคนที่วงการทำเรื่องเนี้ยทำไม
อืม
เขาไม่แมนออกมาพูด
ท่านผู้ชมฮะ มีรายงานข่าวจากตำรวจว่ายังไม่ยอมพูดรายละเอียดเลยหมายถึงผู้ต้องหาที่เหลือ
ค่ะค่ะ
ยกเว้นในกบที่พยายามจะบอกว่าช่วยชาติ
ใช่
ขณะที่
ค่ะ
ย้อนกลับมา เพื่อนสาวคนนี้บอก keyword สำคัญก็คือว่าคืนวันนั้นเนี่ย จริงๆ พยายามจะบอกขอรปภ.คอนโดดูวงจรปิด ก็ปรากฏว่าดูไม่ได้ไม่อนุญาต และขณะเดียวกันคืนนั้น ในหวังโทรศัพท์มาหาเพชรลดาบอกสั้นๆว่าอยู่พัทยากับเพื่อนไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องมาหาที่ห้อง และที่สำคัญเพื่อนบอก แยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนในวันนั้นเช้าวันเดียวกันก็ยังไม่สามารถติดต่อพี่หวังของน้องเพชรลดาได้
ก็เลยตัด
จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับตำรวจสน.ลุมพินีอันนี้สำคัญนะ
ใจ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เพชรลดาไปแจ้งความตามหาพี่หวังว่าพี่หวังหายตัวไปแต่ตำรวจไม่ได้รับแจ้งความณเวลานั้นเพราะว่ายังไม่ครบ24ชั่วโมงค่ะ
จากนั้น ก็เลยอยู่ที่คอนโดสุขุมวิทเว้ยมากระทั่งมาถูกจับ คืออันนี้มันต้องเป็น keyword สำคัญเพราะตำรวจก็เชื่อว่า เหมือนกับเพชรลดาขับรถมาในวันลูกอุ้มด้วย
ใช่เหมือนสมรู้ร่วมคิด
แต่ถ้ากรณีนี้มันต้องมีหลักฐานใช่ไหมว่าไปแจ้งความนะ
ค่ะ
ไปแจ้งความนะที่หวังหายไป ทนายความบอกตอนนี้จิตใจของเพชรลดาในห้องขังบอกก็กินได้นอนหลับใช่ไหม
ใช่ค่ะคือทนายความบอกว่าไม่เครียดนะคะก็ยังดีอยู่สภาพจิตใจกินได้นอนหลับไม่เครียดแต่บางกระแสก็บอกว่าเธอเครียดเธอนอนเอามือก่ายหน้าผากอยู่ในห้องขัง
และช่วงค่ำที่ผ่านมา นักข่าวก็ไปติดตามปรากฏว่ายังไม่มีการเบิกตัวไปสอบปากคำแต่ แม่กับครอบครัวของเพชรลดา
ค่ะ
มารอเยี่ยมลูกสาว แล้วให้ข้อมูลว่าลูกสาวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวเพราะไม่มีความจำเป็นจะต้องลักพาตัวสามีตัวเองไปเรียกค่าไถ่เพราะตลอดเวลาที่อยู่กับสามีคนนี้
สามีคนนี้ก็ดูแลเพชรลดาและครอบครัวมาด้วยดีโดยตลอดค่ะจริงๆวางแผนจะแต่งงานกันด้วยนะคะดังนั้นแม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีชื่อลูกเข้าไปเกี่ยวข้อง
แล้วก็บอกข้อต่อมาก็คือเงิน 3-4 ล้าน เพชรลดาขอก็ได้
ค่ะ
ทำไมถึงต้องไปทำแบบนี้ไม่ใช่ วันเกิดเหตุยังเล่นสงกรานต์อยู่ปทุมธานี
ใช่ค่ะเล่นอยู่กับครอบครัวดังนั้นยืนยันไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยส่วนเรื่องคีย์การ์ดก็อย่างที่บอกอะค่ะบางทีอาจจะลืมเอาไว้
ไม่มีเสียงใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไร นี่ก็เป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจเราเรียกเพชรลดาดีกว่าไปเรียกน้ำเพชรเดี๋ยวอีกคนหนึ่งเดือดร้อน
ค่ะ
เพราะว่ามันมีประเด็นว่าคนจะไปคุ้นกับน้ำเพชรอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นข่าวบ่อยๆ
แล้วก็กลายเป็นเข้าใจผิด
เขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเราก็ไม่ต้องนำเสนอก็แล้วกันเอาเป็นว่าอันนี้ต้องตามกันดู
ค่ะ
โอ้ ถ้ากลายเป็นเรื่องของแฟนหนุ่มเพราะติดพนันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าเพชรลดาเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยังไงแต่มันเป็นเรื่องน่าตกใจ